สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้ผมจะมารีวิวรูบิกคลังรูบิกที่ผมมีทั้งหมดนะครับ เริ่มจากลูกแรกของผมนะครับ ก็เป็น2x2นะครับ ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคาก็ 50 ขึ้นไปนะครับ ลูกนี้ก็ไม่ค่อยลื่นหรอกครับเราจะหมุนให้ดูก่อนครับ นี่ครับประมาณนี้ ลูกต่อไป 3x3 ลูกนี้ก็เป็นลูกที่เป็นลูกที่สองของผมซื้อมาจากตลาดหัวตะเข้นะครับ ก็ลื่นอยู่นะครับ แต่มันก็ฝืดๆนะฮะ ลูกต่อไปเป็น 3x3 เหมือนกันนะครับ เป็นลูกนี้นะครับ ผมซื้อมาจาก ทัศนศึกษาสวน ฟาร์มจระเข้จังหวัดนครปฐมสามพรานนะครับ ราคา 40 บาทนะ คุณภาพก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิว มันก็ฝึกมากนะครับ ก็ราคาแค่ 40 ก็ไม่ต้องไปเอาอะไรกับมันมากครับ นี่ ลูกต่อไปเป็น 4x4 นะครับ ที่เห็นใส่กล่องก็คือใส่ไว้อย่างนั้นแหละครับ ก็ซื้อมานานแล้ว อันนี้ก็เป็นลูกที่ ผมเพิ่งได้มาไม่กี่เดือนนี้หรอกครับ เนี่ยผมทำให้มันเป็นอย่างนี้ครับทำเอง เนี่ยเดี๋ยวจะลองหมุน ดูนะครับ อันนี้ราคา อยู่ที่ 99 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นี่ครับ ลูกต่อไปนะครับเป็น รูบิกลายการ์ตูนนะครับ ก็ซื้อมาจากในเพจ Facebook นะครับ ก็จะมีลายฮักแล้วก็ธานอสแล้วก็ ตัวที่เสกพลัง แล้วก็ ทอ กัปตันอเมริกาไอรอนแมนมีทั้งลายผู้หญิงและลายผู้ชายนะครับนี่ ลูกนี้ด้วยนะครับ มาถึงพระเอกของเรานะครับ อันนี้คือไฮไลท์นะครับ เป็นแกน 356M นะครับ นี่ครับ ว้าว นี่ครับตัวลูก อันนี้คือ accessory box ครับ อันนี้ กล่องก็ปิดไว้ กล่องมัน iPhone เลย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน ตัวนี้เป็นตัว light นะครับ ผมไม่สั่ง standard นะครับ เพราะว่า standard มีราคาที่สูงนะ นี่ครับเรา